สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่อง Embryo Sonic ช่องแห่งเรื่องราวไร้สาระวาไรตี้ ที่จะพาทุกท่านพบกับช่วง My สัมมาอาชีพ ปิดเทอมครั้งก่อนไปรับจ้างเก็บถั่ว มาปีนี้ ปิดเทอมไม่มีอะไรทำ เพื่อนเป้ของผมก็มาหาถึงบ้านและเอ่ยปากชวน เฮ้ย ไปหาพลอยกัน ผมงงหนักเลย หาพลอยอะไร หาที่ไหน เพื่อนเป้ก็เฉลยว่า บ้านป้าเล็ก แกเอาดินที่เหมืองมาเทหน้าบ้าน กูลองไปดูแล้ว มีเศษพลอยปนมาด้วย ตกลงในเช้าของวันนั้น ผมกับเป้ก็ได้ไปหาพลอยที่บ้านป้าเล็ก โดยนั่งคุ้ยเขี่ยหาพลอยจากกองดินหน้าบ้านริมถนน เป้บอกว่าหาดูเม็ดที่มันสีแดงใสๆกว่าเม็ดอื่นๆ โดยขนาดของพลอยที่หาเจอก็จะมีขนาดประมาณเท่าหัวไม้ขีดไฟ ปะปนอยู่กับกองดินกองทราย เล็กบ้างใหญ่บ้าง พอหาได้ก็มาใส่ถุงซิปเก็บสะสมไว้ จากนั้นก็เอามาล้างน้ำ และก็ไปขายที่เขารับซื้อ พอไปถึงที่เขารับซื้อเขาก็ชั่งน้ำหนักดู คิดราคาเป็นเงินออกมาของผมได้ประมาณห้าร้อยบาท ของเป้หาเก่งมากกว่าผมหน่อยได้ประมาณแปดร้อยกว่าบาท ผมดีใจมาก เด็กป ห้า สิบเอ็ดขวบ หาพลอยได้เงินค่าขนมกว่าห้าร้อยบาท ในสมัยนั้นมันเยอะมาก เงินที่ได้ก็เอาไปลงกับขนมของเล่นหนังสือการ์ตูน ถามว่าเพื่อนคนอื่นรู้ไหมว่ามีการหารายได้ประเภทนี้ รู้ครับ แต่พวกเขาไม่กล้าทำ บางคนที่เพื่อนเป้ไปชวนเขาบอกว่าไม่อยากทำ มันร้อน มันน่าอาย เก็บดินเก็บทรายหน้าบ้านคนอื่นเขา กลัวว่าเขาจะว่า จึงมีเพียงผมกับเป้ และน้าของเป้ในบางครั้งที่มาหาด้วย จนในวันหลังๆพลอยก็เริ่มหมดลง รายได้ลดลง เราจึงไม่ได้ไปหาอีก ก็จบไปครับกับประสบการณ์หารายได้ในช่วงปิดเทอมในวัยเด็กอันน่าประทับใจของผม ถ้าอยากมีเงินมีงาน ก็อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ